เถียงกันยับเลยนะครับ จังหวะนี้สำหรับลาสมุทฮอยลุนแล้วก็เดียโก้ดาโลนี่เป็นภาพนิ่งที่ผมไปแคปมาจากคลิปวิดีโอที่แฟนบอลเข้าไปรับชมเกมในสนาม แต่เราไม่สามารถนำคลิปวิดีโอมาลงช่องได้นะครับ เพราะว่าผมกลัวเรื่องของลิขสิทธิ์นะ ก็เลยแคปเป็นภาพนิ่งนำมาฝากทุกคนนะครับ ได้เห็นถึงอากัปกิริยาโดยเฉพาะอย่างยิ่ง กล้องเนี่ยมันถูกถ่ายจาก ด้านหลังของฮอยลุน และเราจะได้เห็นข้างหน้านะครับที่เป็นเดียโก้ดาโลถึงแม้ภาพมันอาจจะไม่ได้ชัด แต่ถ้าเกิดเราเพ่งดีๆเนี่ยเราจะรู้เลยว่าเดียโก้ดาโล ไม่ปล่อยให้ฮอยลุนโวยใส่อย่างเดียวครับเขาก็ชูไม้ชูมือนะแล้วก็ เถียง กับฮอยลุนในจังหวะนั้นนะครับซึ่งมันกลายเป็นประเด็นดราม่าเพราะว่าเพการเล่นนี้เดียโก้ดาโลหลุดไปฝั่งขวาแล้วมองแต่ไม่ยอมปาดเข้ากลางให้กับฮอยลุนตามหน้าบอล พลาดโอกาสทองไปเลยครับ รูเบนอโมริมก็ให้สัมภาษณ์ปกป้องดาโลหลังจบเกมนะครับ ตาม พี อาร์ นะก็ต้องปกป้องลูกทีมว่าดาโลเนี่ยอาจจะมองว่าฮอยลุนอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ดีอ่ะเออกังวล คือจะเป็นการบอกในๆว่าดาโลไม่เชื่อมั่นฮอยลุนว่าสั้น อย่างไรก็ตาม มันเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดนะของดาโล แล้วก็อยากให้ทุกคน move on นะครับอ่าก้าวไปข้างหน้า <laughs> นั่นแหละแต่จังหวะนี้ร้อยทั้งร้อยครับคนหลุดไปไม่จำเป็นต้องเป็นวิงแบ็กก็ได้เป็นตำแหน่งไหนอ่ะเห็นเพื่อนอยู่ในตำแหน่งที่ดีกว่าแล้ววิ่งตัวเปล่ามาแบบนั้นนะครับจัดระเบียบร่างกายรอยิงแล้วยังไงก็ต้องจ่ายเข้ากลางไปให้เพราะเหลี่ยมของตัวเองยังไงมันยิงไม่ได้อยู่แล้วถูกไหมยังไงมันเป็น สิ่งที่ ต้องคิดได้เองโดยอัตโนมัติว่ามัน <laughs> มันต้องตบเข้ากลางอ่ะ ทำให้รถทัวร์เนี่ยไปจอด ทั่วทุกมุมโลกเลยครับหลังจบเกมสำหรับ ประเด็นนี้นะที่เกิดขึ้นกับเดียโก้ดาโลแฟนบอลก็ไม่พอใจนะครับอย่างไรก็ตามฟอร์มการเล่นของคู่กรณีอย่างลาสพุทฮอยลุนเองก็ใช่ว่าจะดีนะครับ เริ่มมีกระแสข่าวในโลกโซเชียลว่าแมนยูไนเต็ดนั้น หลังจบฤดูกาลนี้จะพิจารณา ปล่อยฮอยลุนในลักษณะของการยืมตัวเพราะถ้าเกิดจะขายฮอยลุน มันต้องได้เงินตัวเลขราวๆนะครับสี่สิบล้านปอนด์ขึ้นไปเพื่อไม่ให้เสียหายในเชิงบัญชี ใครเขาจะซื้อถูกไหมดังนั้นเนี่ยการปล่อยยืมตัวดูจะเป็นทางออกทางเลือกที่ดีสุดสำหรับทุกฝ่าย อย่างไรก็ตามครับถึงแม้ฮอยลุนจะมีข่าวในการย้ายทีมลักษณะยืมตัวแต่ดาโล่ไม่ว่าจะยืมตัวหรือว่าขายขาดก็ยังไม่มีข่าวกับทีมไหนเลยครับ สวัสดีแฟนช่องทุกท่านด้วยครับ ไม่มีข่าวกับทีมไหนเลยนะ คือก่อนหน้านี้มีข่าวกับเรอัลมาดริดไง แต่มันก็เหมือนกับตดอะปูดมาให้เราได้ดมกลิ่นกันสักแป๊บหนึ่งสุดท้ายก็จางหายไปกับสายลม คลิปสรุปข่าวนะครับ ประจำวันที่ แปด เดือน สาม ปี สองห้าหกแปด ขอคนละ หนึ่งไลค์ ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับ คนดูจะไม่กดไลค์ให้กูก็เพราะเรื่องดาโล่แหละ แล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนของเรานะครับ ในคลิปสรุปข่าวเครื่องเล็มขนน้องชาย KAÏ GROOMING การันตียอดขายอันดับหนึ่งของไทยบทปัญหาขนรุงรัง ด้วยนวัตกรรม SAFETECH นะครับ ปลอดภัย ไม่บาด ไม่คัน โกนแล้วไม่เป็นตอนะครับ กันน้ำแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สะอาดมั่นใจเหมาะสำหรับสายดูแลสุขภาพ ผมทิ้งช่องทางการสั่งไว้ที่ description แล้วก็ปักหมุดคอมเมนต์วิดีโอ YouTube ด้านล่างฝากกันไว้ด้วยนะครับ เครื่องเล็มขนน้องชาย KAÏ GROOMING ผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับ รถยนต์คุณภาพ Suzuki เป็นเจ้าของ Suzuki Swift วันนี้กับแคมเปญ Swift You Up รับ Suzuki Worry Free โปรแกรมฟรี เจ็ด ปี หรือส่วนลดสูงสุด ห้าหมื่น บาทนะครับ พร้อมผ่อนเริ่มต้นเดือนละ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท พิเศษก็บันทึกภาพนรถฟรี มีจำนวนจำกัด รีบมารับความคุ้มค่าแบบเต็มสปีด ตั้งแต่วันนี้นะครับ จนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมปี สองห้าหกแปด ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือว่าสอบถามไปที่โชว์รูม รถยนต์ซูซูกิได้เลยทั่วประเทศ คอนเทนต์สรุปข่าวที่นำมาฝากและนำมาย่อยกันในคลิปนี้นะครับ ท่านผู้ชมเริ่มกันจาก บทสัมภาษณ์ press conference ก่อนเกมของรูเบน อโมริม พูดถึงความพร้อมที่จะเปิดบ้านเจอกับอาร์เซนอลวันอาทิตย์นี้ โดยพี่เจ๋งเนี่ย แกบอกว่า แย้มๆนะ อาจจะมีข่าวดีก็คืออามัดเดียโลลุ้นสามารถกลับมาลงเล่นได้ในช่วงเดือนสุดท้าย ในกรณีที่แมนยูนะครับ สามารถเข้าชิงยูโรป้าได้จะด้วยเหตุผลกลใดอะไรก็ตามแต่ความเป็นจริงต้องรอผ่านโซเซดัดก่อนนะ เอาแต่เดี๋ยวไว้ก่อนนะครับ อันนี้เรามามโนกันต่อ กรณีที่แมนยูจะด้วยฝีมือดวงโชคชะตาหรืออะไรก็ตาม สามารถเข้าชิงยูโรป้าได้ แมนยูมีสิทธิ์ที่จะได้อามัดเยโร่กลับมาช่วยทีมทันนะครับ เพราะรูเบน อโมริมก็สัมภาษณ์แย้มๆแล้วว่า เราจะรอดูอามัดในช่วงเดือนสุดท้ายนะ แต่คือตอนนี้ผมไม่อยากพูดอะไรมากมาย แต่ก็ ยังคงหวังนะว่าจะได้เขากลับมา ก่อนจบฤดูกาล นอกจากนี้พวกเรา อาจจะได้เมสันเมาส์กลับมาช่วยในทีมได้เร็วๆนี้ หลังจากเจ้าตัวพักตั้งแต่กลางเดือนธันวาคมที่ผ่านมา แต่อย่างไรก็ตามเราต้องโฟกัสกับเกมวันอาทิตย์นี้ก่อน ซึ่งในส่วนของแฮร์รี่แม็กควายกับมานูเอลอูกาเต้ ผมไม่รู้ว่าทั้งคู่อ่ะจะทันไหม ถ้าไม่ทันก็คงจะไม่มีทั้งคู่เลย เราต้องเอาตัวรอดให้ได้ในช่วงวันอาทิตย์ เพราะทีมเนี่ยดูเหนื่อยล้ามากๆในช่วง ยี่สิบ นาทีสุดท้ายกับเรอัลโซเซดาด ในส่วนของคอบบี้เมนู ลูกชอก็ต้องใช้เวลานะ ยังไม่สามารถกลับมาได้ และอโมริมนะครับก็พูดถึงโอกาสที่ชิโดโอบีจะลงสนามเจอกับอาร์เซนอลต้นสังกัดเก่าของเจ้าตัว ผมว่าจะเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่หลายๆคนเนี่ย ให้ความสนใจอย่างแน่นอนนะครับอโมริมก็บอกว่าทุกคนสามารถเป็นตัวจริงได้นะ แล้วก็ชิโดอ่ะ ที่ไม่ได้มีชื่อติดทีมไปแข่งยูโรปาลีกก็ลงฝึกซ้อมที่แคริงตัน พวกเขาพร้อมและชิโด ก็อยู่ในความเป็นไปได้ที่จะสามารถลงสนาม เวลาที่คุณอยู่กับสโมสรอย่างแมนยูไนเต็ด คุณจะคิดถึงเรื่อง rotation ทางที่ทีมมีขนาดเล็กมากๆในเวลาแบบนี้ไม่ได้นะ แต่เราก็ต้องพยายามดูว่านักเตะคนไหนสภาพร่างกายสมบูรณ์สดหรือคนไหนที่มันเสี่ยงต่ออาการบาดเจ็บเราก็จะหลีกเลี่ยง แต่เราต้องเอาตัวรอดให้ได้ในช่วงวันอาทิตย์นี้ในส่วนของมิเกลอาร์เตต้าเองนะครับก็พูดถึงชิโดโอบี เจ้าตัวเนี่ยก็คือชิโดโอบีนะครับ เล่นให้กับทีมเยาวชนอาร์เซนอลแล้วก็ทำสถิติยิงบอลเด็กโอ้โหเป็น record ในตอนนั้นยิงถล่มทลาย แฟนบอลอาร์เซนอล ก็ตั้งความหวังกันว่าเด็กคนนี้จะขึ้นมาเป็นอนาคตของทีมชุดใหญ่เผลอๆเนี่ยถ้าเกิดยังอยู่กับอาร์เซนอลอยู่นะครับจากปัญหาขาดแคลนศูนย์หน้า ไม่แน่นะผมว่าไม่ไม่ใช่ไม่แน่ผมว่าได้เล่นแล้วว่ะตอนเนี้ยชิโดโอบีกับอาร์เซนอลน่ะ เป็นตัวจริงไปแล้วด้วย อย่างไรก็ตามอาร์เตต้า ก็ยอมรับว่าเสียดายนะมองเป็นเรื่องของ การตัดสินใจของตัวนักเตะแล้วก็อาร์เซนอลเนี่ยรั้งนักเตะไม่ได้ พี่ตาแกบอกว่าผมไม่ได้มีส่วนกับการตัดสินใจมากนักหรอกนะ คือพอนักเตะตัดสินใจแล้วว่าต้องการย้ายออกจากทีมเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับตัวเขาคุณก็คงไม่สามารถทำอะไรอ่ะได้มากมายนักหรอก ผมมองว่าเป็นเรื่องโชคร้ายนะ สุดท้ายแล้วเราอ่ะอยากที่จะรั้งนักเตะจากอะคาเดมี่ เอาไว้ให้ได้และให้พวกเขาอ่ะประสบความสำเร็จ ในการขึ้นมาเล่นกับทีมชุดใหญ่แต่ในกรณีของชิโดแล้วก็รวมถึงกรณีของเฮเว่น เรารั้งตัวพวกเขาไว้ไม่ได้เองท่านผู้ชมครับเมื่อคืนนี้ก็มีข่าวจากทางสโมสรนะครับว่านิกเอ่อไม่ใช่พี่นิก เอ็น อาร์ นะครับ นิก คนนี้เป็นหัวหน้าฝ่ายทีมโซเชียลมีเดียของแมนยูไนเต็ด Global Head of Social Media เมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานิกก็ประกาศอำลาสโมสรอย่างเป็นทางการ ให้เหตุผลว่าเขาต้องการหาความท้าทายใหม่ๆ ในเรื่องของหน้าที่การงานนะครับ ก็สำหรับนิกเนี่ย เป็นหัวหน้าทีม ทำพวกเรื่องของ Artwork Create Post หรือคลิปวิดีโอต่างๆเบื้องหลังการเปิดตัวนักเตะ แล้วก็หลายๆส่วนหลายๆอย่าง ใน part ของโซเชียลมีเดีย ก็มาจากฝีมือของนิกแล้วก็ทีมงานของเขานี่แหละครับ ที่ทำงานให้กับสโมสรนะ โชคดีกับงานของเขาในอนาคตนะครับ ขอให้นิกโชคดีนะแหมทำไมพูดถึงนิกแล้วผมนึกถึงพี่นิกตลอดเลยวะ ขอให้นิกโชคดีนะครับ ข่าวต่อไปนะครับท่านผู้ชมรายงานมาจากไซมอนสโตนผู้สื่อข่าว tier หนึ่งสายแมนยูจาก บี บี ซี ให้ข้อมูลว่าแมนยูไนเต็ดนะครับ ให้ความสนใจในการคว้าตัวฟิลิปมาเตต้า เคยมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมอยากให้แมนยูมีข่าวกับมาเตต้า ตอนนั้น ประเมินจากสถานการณ์เรื่องของการเงินแล้วก็ ความน่าดึงดูดนะ ในกรณีที่แมนยูไม่ได้ไปเตะแชมเปี้ยนส์ลีกยูโรปาลีก คือมือเปล่าเลยว่าง่าย ปีหน้าก็เล่นแค่พรีเมียร์ลีกแล้วก็ เอฟ เอ คาราบาวอะไรแบบเนี้ย พอมันไม่มีโควต้าบอลยุโรปจะไปดึงดูดนักเตะศูนย์หน้าตัวท็อปได้ยังไง แล้วก็จริงๆอยากได้นักเตะที่มีประสบการณ์ เล่นในพรีเมียร์ลีกมาแล้วครับ นอกจากเลียมดีแลบที่เป็นศูนย์หน้าโปรไฟล์ดาวรุ่งนะครับจากอิปสวิชในกรณีที่อิปสวิชตกชั้นเนี่ย ค่าตัวของเขาจะไม่แพง แต่เราก็ต้องแย่งกับหลายๆทีมถูกไหม นอกจากเลียมดีแลบผมก็พยายามนึกอยู่นะ ใครนะที่แบบว่าผลงานโอเคอ่ะเออแล้วแบบ อาจจะไม่ติดเรื่องของการที่แมนยูไม่ได้ไปเตะฟุตบอลยุโรปฤดูกาลหน้า ชื่อของมาเตต้าก็โพ่งขึ้นมาในหัวนะครับซึ่ง ตอนนี้เนี่ยรายงานมาจากไซมอนสโตนผู้สื่อข่าว tier หนึ่งสายแมนยู บี บี ซี มาเองเลยนะครับ ว่าแมนยูอ่ะสนใจมาเตต้า มาเตต้านะครับอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี นี่ก็ถือว่าเป็นศูนย์หน้าอีกคนหนึ่งตัวในพรีเมียร์ลีกนะครับ ประสบการณ์ก็พอสมควรและอายุอานามมาปุ๊บแล้วใช้งานได้เลย ที่มีข่าวกับแมนยูล่าสุดสำหรับมาเตต้านะครับ คอบบี้เมนูกันบ้างนะเรื่องของสัญญา หลังจากที่มีข่าว Breaking News จากคริสวีเลอร์ผู้สื่อข่าว tier สองสายแมนยูก่อนหน้านี้ว่าคอบบี้เมนูนะครับตัวแทนเอเย่นแจ้งกับแมนยูไนเต็ดว่า ต้องการค่าเหนื่อย หนึ่งแสนแปดหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์บวกกับโบนัส add-on ซึ่งก็แน่นอนแมนยูไม่ให้อยู่แล้ว มันแพงมากเกินและยิ่งสถานการณ์การเงินเป็นแบบนี้ด้วย ล่าสุดนะครับมีรายงานข่าวจาก The Guardian ก็พาดหัวว่า Breaking เลยนะเป็นข่าว ใหญ่โตมโหฬารเลยเมื่อคืนที่ผ่านมานะฮะ เมนูเนี่ยวางแผนที่จะปฏิเสธข้อเสนอนะครับสัญญาฉบับใหม่กับทางแมนยูไนเต็ด แล้วก็มองไปที่การย้ายออกไปเล่นต่างประเทศ คือแมนยูอ่ะ อยากรั้งเมนูเอาไว้ แต่ถ้าเกิดคุยเรื่องของสัญญาฉบับใหม่ไม่ได้ก็พร้อมขายครับก็ในเมื่อมันคุยสัญญาไม่ลงตัว คอบบี้เมนูจะมีมูลค่าอยู่ที่ราวๆเจ็ดสิบล้านปอนด์ แต่ก็ยัง ลึกๆนะว่าแบบจะสามารถเกลี้ยกล่อมคอบบี้เมนูได้ คอบบี้เมนูนะครับ เขาไม่ได้มีแผนนะอยากที่จะย้ายไปเล่นให้สโมสรอื่นในพรีเมียร์ลีก ถึงแม้จะได้รับความสนใจจากเชลซีก็ตามแล้วก็มีรายงานมาอีกฉบับหนึ่งว่าทุกอย่างก็สามารถเกิดขึ้นได้ เกิดเชลซียื่นข้อเสนอค่าเหนื่อยให้กับเมนูใน rate ตัวเลขที่มากกว่าโคพาเมอร์เพื่อนสนิทเขาอะ ที่รับกับทางเชลซีอยู่อ่าให้ค่าเหนื่อยเมนูมากกว่าพาเมอร์ เมนูอาจจะสนใจก็ได้นะครับแล้วก็ย้ายไปอยู่กับเชลซีก็ได้ในกรณีที่เชลซีสามารถตกลงค่าตัวกับทางแมนยูได้ ข้อมูลจากน้าอเล็กคุกของ Talk Sport นี่เป็นแนว gossip นะครับต้องฟังหูไว้หู บอกว่าคอบบี้เมนูเนี่ย ถึงแม้จะเรียกไปแสนแปดแต่ก็พร้อม ยินยอมนะครับค่าเหนื่อยอยู่ที่ประมาณ แสนห้าต่อสัปดาห์นะท่านผู้ชมว่า ยังแพงอยู่ไหม หรือรู้สึกว่าควรต่อให้มันลงมามากกว่านี้อีก อามัดเดียโลเนี่ยได้อยู่ rate ประมาณแสนนะแสนหนึ่งประมาณนี้แหละส่วนเลนี่โยโรแสนสอง ถ้าเกิดเมนูแสนห้าท่านผู้ชมว่าโอเคไหมครับสามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้หรืออยากให้ rate เท่าโยโรไปเลยแสนสอง ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องของคอบบี้เมนูไปไปมามา ข่าวเรื่องของการต่อสัญญาฉบับใหม่แล้วแนวโน้มทิศทางมัน negative ก็มาเรื่อยๆนะครับตอนนี้ตัวนักเตะเองก็ยังไม่สามารถกลับมาลงเล่นให้กับแมนยูไนเต็ดได้เพราะเรื่องของอาการบาดเจ็บ มีข่าวรายงานมาจากฝั่งสเปนนะครับ สื่ออย่าง เอชิรินกุยโตให้ข้อมูลว่าแมนยูไนเต็ดตอนนี้พยายาม list รายชื่อ ผู้รักษาประตูคนใหม่นะครับที่จะเสริมเข้ามานะ ทำหน้าที่แทนอังเดรโอนาน่า พอรู้สึกไม่ค่อยไว้วางใจนะครับกับฟอร์มการเล่นของโอนาน่าและต้องการหานายทวารมือหนึ่ง เข้ามาเฝ้าเสาแทนในช่วงซัมเมอร์ซึ่งล่าสุดก็มีข่าวว่าแมนยูไนเต็ดสนใจจะเซ็นสัญญากับอังเดรลูนินผู้รักษาประตูตัวสำรองของสโมสรราชันชุดขาวเรอัลมาดริดในช่วงซัมเมอร์นะครับ แมนยูไนเต็ดยินดีที่จะยื่นข้อเสนอประมาณ สามสิบสาม ล้านปอนด์ เพื่อแลกในการคว้าตัว โกชาวยูเครนรายนี้ สำหรับลูนิน เป็นโกสำรองของเรอัลมาดริดก็จริง แต่มันไม่ใช่ว่าเขาจะนั่งตูดด้านนะฮะ ถือว่าเป็นโกสำรองคนหนึ่งที่ฝีไม้ลายมือเนี่ยไม่ธรรมดา ฤดูกาลที่แล้วเป็นอีกหนึ่งกุญแจสำคัญนะครับของเรอัลมาดริดในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเลยก็ว่าได้ ถ้าเกิดทุกท่านจำผลงานนะครับ นัดที่บุกไปเอาชนะแอร์เบไลซิก หรือแม้กระทั่งผลงานในการเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ช่วงที่โกมาดริดมีอาการบาดเจ็บอะลูนินเฝ้าเสาแล้วก็ไว้เนื้อเชื่อใจได้ระดับหนึ่งเลย เดี๋ยวมารอดูกันนะครับว่าแมนยูไนเต็ดจะทำยังไงต่อสำหรับตำแหน่งผู้รักษาประตูส่วนโอนาน่าผมก็ยังคงเอาใจช่วยเขาอยู่นะเพราะเขายังอยู่ในสีเสื้อของแมนยูแต่จบฤดูกาลนี้ก็แยกย้ายกันไปเติบโตดีวะ <laughs> ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ถ้าเกิดชื่นชอบคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ ผู้สนับสนุนเครื่องเล็มขนน้องชาย KAÏ GROOMING รถยนต์คุณภาพซูซูกิ แล้วก็บริษัท เอ็น เอฟ Theater ให้บริการแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งสุดคุ้ม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ